Student สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะอ่าวันนี้นะคะเรายังอยู่ใน Unit เจ็ด นะคะ Unit เจ็ด คือเรื่องของ In Town ใช่ไหมคะ จากที่เมื่อวาน นักเรียนได้อ่านออกเสียงไปใช่ไหมคะ In Town นะคะ ในเมืองของเรามีสถานที่ต่างๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหนึ่งประโยคนะคะกับการตอบค่ะนะคะ การตอบคำถามในการถามนั่นเองนะคะ ทีนี้คำบอกตำแหน่งเรียนไปแล้วนะคะ in front of ข้างหน้า behind ข้างหลังใช่ไหมคะ beside ข้างๆ ใช่ไหมอ่าระหว่าง between เนาะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูกันอ่ะเขาบอกว่า listen look and say นะคะนักเรียนฟังประโยคที่คุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ประโยคมีอยู่ว่าอ่า is there นะคะ การถาม is there นะคะ เป็นการถามย้ำประโยคว่ามีใช่ไหมคะ there is there are แปลว่ามีอ่า is there มี มีอะไรล่ะ a playground คือที่ไหนคะลูก สนามเด็กเล่น behind behind คืออยู่ที่ไหนคะ ข้างหลังใช่ไหมคะ ข้างหลังอะไรล่ะ ข้างหลัง school อ่า มีสนามเด็กเล่นอยู่หลังโรงเรียนใช่หรือไม่ อ่า ดูรูปภาพ ดูซิ สนามเด็กเล่นอยู่ตรงไหนเอ่ย สนามเด็กเล่นอยู่ตรงนี้ อยู่หลังโรงเรียน เอ้าไม่ใช่สนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นอยู่ตรงนี้ อยู่หลังโรงเรียนจริงไหมคะ อ่า จริงนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ดูจากรูปภาพแล้วให้มันสอดคล้องกับประโยค ถ้ามันเป็นจริงเราจะตอบประโยคนี้ค่ะ Yes there is อ่ะเรียนลองออกเสียงสิ Yes there is Yes there is นะคะ ต่อไปถ้าดูแล้วสนามเด็กเล่นมันไม่ได้อยู่หลังโรงเรียน เราจะตอบประโยคนี้ค่ะ No there isn't. No there isn't นักเรียนออกเสียงตามคุณหญิงนะ Yes there is. No there isn't ค่ะถ้าใช่ตอบ yes there is ถ้าไม่ใช่ตอบ no there isn't นะคะ ห้ามลืม อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองอ่าตัวอย่างข้อที่สองเขาถามว่า is there a cafe next to the cinema อ่า next is there a cafe next to the cinema cafe คือร้านกาแฟใช่ไหม อยู่ถัดไปจากโรงหนังใช่ไหม โรงหนังที่มีป๊อปคอร์นอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าอะไรดีคะลูก ข้อนี้เราต้องตอบเลยว่า no there isn't. No there isn't ใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือข้อที่หนึ่ง และนี่คือข้อที่สอง ที่นักเรียนต้องเอาไปเขียนลงในสมุดพร้อมกับตอบนะคะ ต่อไปข้อที่สามของเรา คือ Is there a cafe in front of the supermarket? In front of นะคะ เขาถามว่ามีคาเฟ่ in front of แปลว่าอยู่ข้างไหนคะ ข้างหน้า อ่า แต่สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือเมื่อไหร่ถ้านักเรียนจะสามารถตอบได้นะคะ นักเรียนต้องอะไรคะ นักเรียนต้องทำการวาดรูปด้วย อืม มีคาเฟ่อยู่ข้างหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม นี่คาเฟ่ นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ ข้อนี้ตอบว่าอะไรดี yes หรือ no ตอบว่า yes there is เห็นไหมคะ เขาตอบแล้ว นี่คือข้อที่สามที่นักเรียนต้องเขียนลงในสมุดนะคะ พอเขียนโจทย์แล้วก็ตอบนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย The cinema is next to the to the school เป็นไงคะ มีโรงหนังอยู่ถัดไปจากโรงเรียนใช่ไหมอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้ตอบเลยว่า no it isn't มันไม่ได้มีนะ The cinema is next to the supermarket แต่โรงหนังอยู่ถัดไปจากซูเปอร์มาร์เก็ตมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งประโยคที่เรียนก็คือการใช้ is there นะคะ Is there a playground behind the school นะ มีสนามเด็กเล่นอยู่หลังโรงเรียนใช่หรือไม่นะคะ เป็นการถามย้ำประโยคว่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่ตอบ yes there is แต่ถ้าไม่ใช่เราจะตอบว่า no there isn't โอเคไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้งานที่เรียนต้องทำคือ เขียนวันที่ก่อนอันดับแรกอ่าเขียนวันที่เลย What day is today? Today is Friday นะคะ Friday วันที่ ยี่สิบเอ็ด the twenty-first นะคะ S T เดี๋ยวนะ ข้างบนเป็น S T เดือนอะไรคะ January two thousand twenty-two นะคะ เสร็จแล้วนะคะ วาดรูปเลยทีนี้ วาดรูปอะไรคะคุณหญิง วาดรูปตรงนี้ค่ะ ตามตัวอย่างนะคะ วาดรูปแผนที่ลงไป ไม่ใช่แผนที่สิ วาดรูปแผนผังนะคะ พร้อมกับเนี่ยวาดรูปสนามเด็กเล่น อ่า นักเรียนอาจจะ create สนามเด็กเล่นของเรียนให้สวยเลยก็ได้นะคะ หรือใครวาดไม่ได้ วาดตามตัวอย่างในหนังสือเลยนะคะ เสร็จแล้วทำการเขียนโจทย์นะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งคือถามว่า Is there a playground behind the school? อ่ะ ลืมบอกหนังสือเรียนของนักเรียนอยู่ในหน้า แปดสิบห้า นะคะลูก อ่า พอเสร็จแล้วปุ๊บวาดรูปเสร็จเขียนข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่งลอกโจทย์ข้างบนมาเลยนะคะ นะ Is there Is there อะไรนะ คุณหญิงลืมไปละ Is there a playground อ่า Is there a playground behind ใช่ไหมคะ The ไม่พอ school ข้อนี้ตอบว่าอะไรนะ มีสนามเด็กเล่นอยู่หลังโรงเรียนใช่หรือไม่ เราก็ทำการเท่ากับเลย ข้อนี้ตอบว่าอะไรคะ Yes there is แล้วก็ข้อที่สองเขียนโจทย์แล้วก็เท่ากับตอบเหมือนเดิม และก็ข้อที่สามเขียนโจทย์เท่ากับตอบเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ทำแบบฝึกหัดทั้งหมดสามข้อแล้วก็วาดรูปตามตัวอย่างด้วยนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง และข้อสาม โอเค Do you understand? โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณหญิงด้วยนะคะ อย่าลืมระบายสี สำหรับวันนี้ see you again next time. Goodbye.